อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผมก็วันนี้เราก็มาทำคลิป ตกปลาด้วยเบ็ดเหล็กนะผมก็ตกเบ็ดเหล็กทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงนะทุกคนมาดูกันว่า ยี่สิบ ชั่วโมงนี้จะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะตอนนี้มันสูตรแล้วนะตกมาได้แป๊บนึงละ แล้วก็ได้ลูกแก้วมาสองลูกแล้ว ก็ของอัพ patch มาใหม่นะผมก็มีอ่ามีของมาเพิ่มนะผมเช่นนี่ครับกล่องนี้ครับผมมีลูกแก้วบวกสิบห้า ลูกแก้วดำบวกสิบห้าลูกแก้วขาวบวกสิบห้าลูกแก้วม่วงบวกสิบห้าที่เหลือก็จะบวกสิบนะครับผมมีลุ้นนะครับทุกอย่างนะ ประมาณนี้ที่มีราคาก็จะมีบวกสิบ สิบห้า อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ผมขุดทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงนะถ้าคลิปนี้นะผมถึงสักสามสิบไลค์เหมือนเดิมเดี๋ยวผมไป ขึ้นระดับไปเรื่อยๆนะอ่ะถ้าคลิปนี้ครับผมถึงสักสามสิบไลค์นะขอสามสิบไลค์พอนะทุกคนช่วยกันกดไลค์นะทุกคนนะขอขอขอบคุณครับขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับผมก็คลิปนี้ถึงสามสิบไลค์ผมจะไปถัดไปถัดไปแล้วก็ถัดไปนะผมซื้อมารอละ ผมซื้อมารอละอืมเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่านะผมซื้อมาร้าน เอ็น เอ็น บี เอส นะผมโปรโมทให้เลยนะผมแกลดราคาให้ด้วยนะขอบคุณ เอ็น เอ็น บี เอส มากนะผมก็ ลดราคาให้ผมด้วยครับผมขอบคุณมากจริงๆลดไปเยอะอยู่นะก็พอสมควรนะ เพราะว่ากด cash กด cash แกกด cash อยู่ วี เก้า นะผมข้างพุนะผมไปกดกันได้นะทุกคนนะ อ่าโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวตัดภาพไปตอนจบแล้วครับผม let's go เอาละครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมยี่สิบชั่วโมงจบเป็นที่เรียบร้อยนะไอเบ็ดเบ็ดเหล็กนะ ก็ได้มาประมาณนี้เลยครับอื จุกจุกเจ็บเจ็บ ก็ถือว่าเจ็บไหมก็ไม่รู้นะทุกคนก็ลองดูเอาเองแล้วกันนะคันเนาะ ก็เบ็ดเหล็กก็อันละประมาณแสนห้านะก็ยี่สิบอันก็ประมาณหก ประมาณหกแสนนะถือว่าคุ้มอยู่นะหกแสนผมว่าได้กล่องนี้มาก็ถือว่าคุ้มแล้วเนี่ย เอาเป็นว่าเบ็ดเหล็กคุ้มนะครับผมผมว่ากำไรอยู่นะ ฉลามก็ตัวละแสนก็เป็น เอ็ม แล้วเนี่ย เบ็ดเหล็กอะคุ้มสุดแล้วครับผมว่านะตอนนี้นะ อืมเบ็ดเหล็กคุ้มแล้วครับผมก็ถือว่าโอเคเลยได้เบ็ดเหล็กราคาประมาณนี้มาก็ถือว่าได้ปลามาเยอะมากเลยนะผมก็อือ เนี่ยลูกแก้วบวกเก้าก็มีนะลูกแก้วบวกเก้าลูกแก้วบวกแปดก็มีนะครับทุกคนก็ แล้วไหนจะได้บวกสิบสีดำสีม่วงอ่ะเราผสมให้ทุกคนดูแล้วกัน ผสมไปเลยครับชิวๆนะเราตกได้แล้วก็ต้องผสมเรียบร้อยล้มเหลวครับเนี่ยมันจะไม่เจ็บมันจะไม่คุ้มตรงนี้แหละ สวยครับผม สวยครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอาตีบวก skill อีกเอา มี skill ให้ตีบวกอีก skill ไหนดี skill ทีมแล้วกันตีไป โอเคไม่ติด ก็ถือว่าเบ็ดเหล็กนะครับผมกำไรนะครับผมมันมันไม่กี่บาทนะเบ็ดเหล็กอ่ะ เออเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเบ็ดเหล็กอะไรผมไม่ได้ไม่ได้เปิดสองแล้วกันเนาะ อ่ะทุกคนนี่เบ็ดเหล็กอันละแสนแปดนะสิบยี่สิบอันก็ประมาณ ตีไปอันละอันละยี่อันละสองแสนก็สิบอันก็สองสอง เอ็ม ใช่ปะ สิบอันสอง เอ็ม สิบอันสอง เอ็ม ยี่สิบอันก็ประมาณ สี่ เอ็ม สี่ เอ็ม มันได้แล้วมั้ง สี่ เอ็ม คุ้มไหม ก็อันนี้ตีไปสัก เอ็ม หนึ่งละ อันนี้อย่างละ เอ็ม อ่ะเปิดเลยแล้วกันเพื่อคอนเทนต์นะ โอ้ชิโนยังยังหงึมเลย ชิโนกับซามูไรโอ้โหอ่ะตีไปครับผม หนึ่ง เอ็ม นะ ฉลามตัวแสนสอง เอ็ม สอง เอ็ม แล้วแล้วก็อันนี้อีกตัวละไม่เท่าไหร่ไม่รู้นะเท่าไหร่นะ ว่าประมาณสัก สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม ผมว่ากำไรอยู่ยังไงก็กำไรอยู่ดีว่ะ อ่ะเปิดโปรเก้าเล่นครับขาวมาไหมขาวไหม ขาวไม่มาก็เจ็บเรียบร้อยครับเจ็บ อ่ะโอเคครับผมก็ ไม่มีอะไรเลยคลิปนี้ก็ถือว่าเปิดให้ทุกคนดูแล้วกันมา มาไหม โอ้โหอย่างนี้เจ็บกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยเปิดไม่น่าเปิดอ่ะยิ่งเปิดยิ่งเจ็บ แต่ผมก็ทำ โอ้โห ยิ่งเปิดยิ่งเจ็บจริงว่ะทุกคนงอมว่ะ งอมจริงว่ะ อ่ะโอเคถือว่ามันคุ้มแล้วกันเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอสักสามสิบไลค์นะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ทุกคนดูนะตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งหัวสองหัวแล้วก็สามหัวนะ ก็ถ้าคลิปนี้ถึงสามสิบไลค์นะผมเดี๋ยวผมจะลงคลิปอ่าหนึ่งหัวให้ทุกคนดูนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะทุกคนนะช่อง Fanta TH นะครับทุกคนก็ขอกำลังใจคนละนิดคนละหน่อยนะแล้วก็จะมีผมก็จะไลฟ์สดทุกวันนะผมจันทร์ถึงเสาร์นะ จันทร์ถึงเสาร์นะผมเวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะผมก็มาดูกันได้นะผมก็ผมจะหยุดวันอาทิตย์กับวันที่หนึ่งนะครับผมก็ ฝากทุกคนมาดูกันได้นะผมมาให้กำลังใจกันได้นะผมมาพูดคุยมาส่องฟงส่องฟรีกันได้นะทุกคนนะก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปนี้ต่อไปนะทุกคนนะ หนึ่งหัวนะครับผมเดี๋ยวผมขอเก็บของอะไรนี่ก่อนนะอ่ะโอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัว ลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
You there by my side.